พ่อแม่ครูบาอาจารย์และญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาแสดงออกซึ่งความดีงาม และก็มาเชิดชูเพื่อให้ จีรังยั่งยืนมั่นคงถาวรดังเจตนา ก็ขอ ทำตามที่เจตนาแต่จะถึงหรือไม่ถึงอันนั้นก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ถึงไม่ถึงเราก็อยากมีอายุมั่นขวัญยืนอยู่ เป็น ปกติของทุกอย่างแต่ ที่ไหนได้ก็ทั้งหลายทั้งปวง เราก็ตกอยู่ในกฎ อนิจจังทุกขังอนัตตาอันนี้เป็นกฎที่ตายตัว ธรรมดาแล้วไม่มีใคร ที่จะจำแนกแจกออกจากตรงนี้ได้ได้ก็มีส่วนน้อย ฉะนั้นพวกเราท่านทั้งหลายก็อย่าได้ประมาท อย่าได้พลาดโอกาสสิ่งที่ถูกต้องดีงามวันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ถูกต้องดีงามที่เราได้มาแสดงออกเป็นสัญลักษณ์แห่งที่ร่างกายก็สมบูรณ์ร่างกาย ของเราก็เป็นอย่างที่เรารู้เราเห็นเราเข้าใจ จิตใจก็ด้วยเหมือนกันเช่นดังเดียวกัน พวกเราก็จะรักษาสิ่งเหล่านี้ไปได้ถึงวันไหนเดือนไหนปีไหนก็ไม่มีใครทราบแต่ทราบแน่ๆก็คือร่างกายเป็นปกติใจเป็นปกติในวันนี้ก็ขอให้อย่าฟุ้งเฟ้อไปในทางที่ไม่ถูกต้องดีงามอย่าไปร่วงเกินอย่าไป อาฆาตพยาบาททางกายก็อย่าไปอาฆาต ทางจิตใจก็อย่าไป มีอคติต่อสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงามเพราะเป็นการสะสมสิ่งที่ไม่ถูกต้องอย่างที่เขียนไว้ในโอวาทธรรมอยู่ในเสื้อของพวกท่านทั้งหลายแต่พอเราจะทำอะไรเราก็ต้องได้คำนึงถึงการกระทำ ถ้าเราคำนึงถึงด้วย กำลังของเราด้วยกำลังทรัพย์ของเราด้วยสติปัญญาของเราเรามีความสามารถขนาดไหนเราก็ทำตามความสลาดความสามารถของตัวเองอย่าให้เกินถ้าเกินก็แสดงว่ามันรับไม่ได้รับไม่ได้ก็กลายเป็นวัตถุที่หนักกว่ากันก็รับไม่ได้กลายเป็นสิ่งที่หักสลักหักพังลงไปให้มันสมดุลกันก็ตามกำลังสติปัญญาความภาคเพียรของตัวเองแต่ละคนอย่าให้เกินส่วนมากมันไปเกินเพราะความอยากก็เกินความโลภก็เกินความหลงก็เกินเกินไปก็ไม่ดีเกินไปก็ล้นเหลือออกไปในทางที่ไม่ถูกต้องดีงามสิ่งที่ไม่ถูกต้องถ้าสิ่งที่ถูกต้องก็มันไม่ได้เกินเพราะท่านได้กำหนดกฎเกณฑ์ไว้แล้วสิ่งที่พอดีถ้าอยู่ต่ำก็ค้ำโลกอยู่สูงก็จูงโลกอยู่กลางก็วางโลกถ้าเป็นโลกธรรมดาธรรมดาถ้าเป็นธรรมก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องดีงามเราไม่ได้ไปชักจูงเราไม่ได้ไปแนะนำเราไม่ได้ไป สะสมหรือเป็นการที่เสียสละ วันนี้พวกเราเสียสละทางทางกายก็ด้วยทางใจก็ด้วยเสียสละทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทองที่มาในสถานที่ตรงนี้เพื่อมาชำระสิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงามมัจฉริยะคือความตระหนี่เหนียวแน่นอยู่ในหัวใจ วันนี้เราก็ได้มาชำระได้มาแสดงออกซึ่งมาได้วัดกับตัวเองวัดกับจิตใจของตัวเองว่ามีความรักความผูกพันและก็มัจฉริยะความตระหนี่เหนียวแน่นไม่สามารถที่จะกล้าทำตรงนั้นตรงนี้สิ่งที่เราเจตนาไว้บางทีก็เราก็อยากให้ทานเยอะอย่างที่เราอยากให้ทาน แต่เราอยากให้ทานได้เป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสน แต่เราก็ได้ทานแค่ห้าบาทสิบบาทยี่สิบบาทร้อยบาทไม่กล้า ทำอย่างที่ตัวเองคิด ตัวเองคิดก็อยากได้ทำมากกว่านั้นอีกแต่เราก็ไม่สามารถที่จะทำตามความคิดตามมโนที่ปรุงแต่งขึ้นมา ไม่มีใครที่อยากในอยู่ในศาลานอกศาลาก็ดี อยากทำบุญร้อยบาทพันบาทไหมไม่มีมีแต่อยากทำหมื่นบาทแสนบาทล้านบาทขึ้นไป แต่ก็ไม่มีแรงสนับสนุนเราก็ได้ทำตามกำลัง ที่กำลังทรัพย์ก็ดีกำลังกายก็ดีกำลังใจก็ดีทำตามสิ่งที่มีอยู่แล้วก็ตั้งอยู่ยังไม่ได้ดับจากตรงนั้นเราก็เอาสิ่งที่มันตั้งอยู่แล้วก็ยังไม่ได้ดับเอานั้นแหละมาใช้เป็นไปเป็นประโยชน์มีเท่าไร ก็เราก็ให้เท่านั้นไม่ให้เป็นทุกข์ถ้าเราเกินมันก็เป็นทุกข์ความหมายเมื่อกี้นี้ถ้าเราหย่อนไปกว่านั้นเราก็เป็นทุกข์อีกให้มันพอดีถ้ามันพอดีเราก็ไม่มีอุปสรรคไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นของหยาบของละเอียด ก็ล้วนแต่สิ่งที่ อยู่กับตัวเราทั้งนั้นถ้าเรารู้จัก การจับจ่ายใช้สอยมันก็ไม่ได้ทุกข์ยากลำบากสำหรับทรัพย์สมบัติร่างกายของพวกเราก็รู้จักการใช้สอยเราก็มี การแสวงหา สร้างแสวงหาสร้างขึ้นก็เหมือนตัวเรานี่เรามีความ รู้ความสลาด ไม่ขาดจากกายไม่ขาดจากใจก็แสดงว่าถ้ารักษากายรักษาใจได้ถ้ามันขาดแล้วกายก็รักษาไม่ได้ใจก็รักษาไม่ได้ก็กลายเป็นความทุกข์เขาก็เลยว่าเป็นความเขาความโง่ความโง่มันขาดความฉลาดมันต่อ พวกเรามันมีอะไรบ้างถ้ามันขาดแล้วมันก็เป็น สิ่งที่ไม่ถูกต้องดีงามไม่ว่าอะไรขาดตัวเองขาดทรัพย์สมบัติข้าวของเรื่องการไปการมาถ้ามันขาดแล้วก็ไปไม่ได้อย่างถนนหนทางมันขาดก็ไปไม่ได้ เราเสื้อผ้าอาภรณ์ของเรามันขาดก็ใช้ไม่ได้เหมือนกันแล้วก็ต้องได้ ได้บำรุงรักษาดูแลได้เย็บปักถักร้อยของมันให้มันปะประชุนมันให้มันดีให้มันใช้ได้กายของพวกเราใจของพวกเราก็เคยขาดมาเหมือนกันไม่ใช่ว่าเราจะปะไม่ได้ชุนไม่ได้เสื้อผ้าอาภรณ์ก็เป็นอย่างนั้นข้าวปลาอาหารเราก็รู้การรู้เวลารู้จักอายุมัน ตัวเราก็ให้รู้จักอายุการใช้ของมันด้วยมีอายุ เท่าไหร่มันหมดอายุ ที่กำหนดไว้เท่านั้นถ้ามันเกินนั้นก็ไม่ได้อาหารการกินถ้ามันเกินก็ไม่ได้เราจะเก็บไว้ตรงไหนมันก็ถึงการถึงเวลามันก็ต้องเน่าต้องเปื่อยต้องได้ชำระต้องได้ทิ้งไปร่างกายของพวกเราก็เหมือนกันตอนนี้มันยังมีการใช้ได้อยู่การอุปโภคบริโภคใช้ได้เราก็ควรจะอุปโภคบริโภคแล้วก็ให้มันเป็นประโยชน์ต่อตัวเองอัตประโยชน์แล้วก็หิตประโยชน์เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวมในวันนี้สุขประโยชน์ก็มีความสุขทั่วทุกทั่วหน้าไม่ว่าอยู่ทางใกล้หรือทางไกล ในแดนไกลก็ดีในแดนขึ้นอยู่ใกล้ๆก็ดีอย่างที่เรามานี้เมื่อคืนนี้ก็ได้ปรารภ เรื่องเรามาทำบุญทำกุศลแล้วก็บุญกุศลของพวกเรามันขนานับไม่ได้ไม่รู้ว่าเกิดทางกายวาจาใจเกิดทางไหนก็แล้วแต่รวมมาเป็นพระปัจจัยเป็นหนึ่งเดียวอันหนึ่งแล้วก็ขอน้อมถวายให้แก่พระเจ้า ฟ้าเจ้าแผ่นดินคือองค์พระองค์เจ้า องค์หญิงพัชรกิติยาภาที่ท่านทรงประชวรอยู่ แล้วก็ให้บุญกุศลอันนี้ไปสนับสนุนให้ท่านที่ทรงประชวรอยู่ให้หายจากประชวรให้มาเป็นปกติอยู่กับพวกเราท่านทั้งหลายต่อไปนอกจากนั้นบุญกุศลอันใดที่พวกเราได้กระทำ ก็จงนำมาสนับสนุนให้ตัวเองนี้ได้ในทุนหนุนให้ตัวเองไปในทางที่ถูกต้องดีงามเราก็จะเป็นคนที่สง่างามไม่มีพิษมีภัยอยู่ก็ได้ประโยชน์ไปก็มีคนห่วงหาอะไรมาอยู่ความหมายก็อย่าให้คนอื่นเขาเป็นทุกข์ใจ เวลาเราจากไปก็ให้มีผู้ปฏิบัติตามเพราะเราทำดีทำแบบอย่างที่ดีเป็นต้นแบบเป็นต้นอย่างให้ที่พวกลูกหลานทั้งหลายได้ รับรู้รับทราบให้เขาได้นำไปประพฤติปฏิบัติสืบสานต่อเพื่อจะต่อทางพุทธศาสนาก็จะต่อให้ถึงจุดหมายปลายทางท่านกำหนดไว้แล้ว สองพัน กว่าปีมานี้ก็เราก็ยังดียังงามอยู่อีก สองพัน กว่าปีเนี่ยก็จะดีจะงามเหมือนกันครบสมบูรณ์บริบูรณ์คือ ห้าพัน ปีอย่างไงก็ถึงถึงไกลถ้าเราไปก็ถึงอันนี้ก็การเดินทางของนาทีวินาทีนาทีชั่วโมงเดือนปีอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายก็มาถึงเหมือนกันแต่คำนึงถึงว่า สองพันหกร้อย ปีมานี่แต่ถ้าเริ่มต้นหนึ่งวันสองวันปีสองปีร้อยปีสองร้อยปีพันปีก็มีคนคำนึงถึงเหมือนกันว่าจะถึง สองพัน ปีไหมจะถึง สองพันหกร้อย ปีไหมถ้าถึงยุคนั้นแล้วคนเราจะไปอยู่ยังไงก็มีการสืบสานกันมาสุดท้ายก็มาตกยุคพวกเราก็ยังอยู่ดีมีสุขยังมีผู้ประพฤติปฏิบัติอยู่พวกเรานี่เป็นแบบเป็นอย่างที่จะนำให้ลูกให้หลานผู้จะสืบสานต่อพวกเราก็ยังมาก็มียังไม่มาก็มีถ้าเขามาแล้วเขาก็รับรู้รับทราบที่เรามาก่อนก็ให้มาดีถ้าเรามีอะไรเราก็ต้องเอาสิ่งเหล่านั้นมาฝากมาไว้ ในพุทธศาสนาด้วยนอกจากนั้นก็เอาสะสมไว้ในจิตใจของตัวเองด้วยบุญด้วยกุศลเป็นทุนหนุนนำพวกเราไปในสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราปรารถนาเราต้องการเราไม่ต้องการเจ็บไข้ได้ป่วยต้องการทุกข์ยากลำบากไม่ต้องการพิกลพิการเราต้องการให้ร่างกายนี้สมบูรณ์อาการสามสิบสองให้ครบสมบูรณ์ไม่ว่าตีนขาหน้ามืออวัยวะทุกส่วนเป็นส่วนที่ประกอบเรื่องสติปัญญาของพวกเราก็เหมือนกันให้มีสติปัญญาความรอบรู้ใน โลกทั้งหลายก็ให้มีเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยากให้เป็นผู้สง่างามเราก็ต้องสะสมกันทั้งนั้นไม่ว่าจะสกปรกหรือสะอาดก็ได้เขียนไว้แล้วสกปรกสะอาดไม่ได้อยู่คงที่ถ้ามีตัวเราถ้าเราขี้เกียจขี้คร้านสกปรกก็จะมากขึ้นอันนี้เรามาในโลกนี้ในบ้านในเรือนของพวกเราถ้าเราขี้เกียจขี้คร้านบ้านเรือนของเราก็จะสกปรกบ้านเรือนของเราก็คือร่างกายนี้ถ้าเราไม่ชำระร่างกายมันสกปรกต้องชำระด้วยน้ำสะอาดใจจะสะอาดปราศจากกิเลสต้องล้างด้วยธรรมเราธรรมก็คือมีทานศีลภาวนาธรรมก็มีหิริโอตตัปปะขันติโสรจะนี่คือธรรมที่จะมาซักฟอกจิตใจ ส่วนร่างกายเราก็รู้มีสบู่มีแฟบมีน้ำสะอาดมาสาดเข้าไปชำระสิ่งสกปรกแต่มันก็อยู่ข้างในเราก็สามารถไม่สามารถที่จะชำระได้ที่มันรั่วไหลออกมาเราสามารถที่จะชำระได้ไม่ว่าน้ำเหงื่อน้ำไคลน้ำมูกน้ำลายน้ำเลือดน้ำเหลืองที่มันรั่วไหลออกมาเราสามารถที่จะปกป้องรักษาไม่ให้มัน อยู่กับตัวเราเราสามารถที่จะชำระเพราะมีเครื่องชำระอยู่อันสันใดก็ดีแต่ทางภายนอกภายในก็เส้นดังเดียวกันมาวันนี้พวกเราก็ได้มาแสดงออกก็ยินดีกับพวกท่านก็ขออนุโมทนาบุญกุศลด้วยทางกายวาจาใจด้วยทรัพย์สมบัติข้าวของเงินทองด้วยการเสียสละเวลามาก็ขออนุโมทนากับพวกท่านทั้งหลายบุญกุศล ที่ พวกเราได้กระทำมาและก็ตลอดถึงบุญกุศลหลวงปู่หลวงตาครูบาอาจารย์จงมารวมเป็นพระปัจจัยหนุนนำให้พวกเราท่านทั้งหลายได้ประสบแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดขอสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเถิด
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
เอาขันมา
กับผม ขอโอกาส
เอานี่ลง
นะ ขอโอกาสหลวงปู่ด้วยผม
หือ
เนื่องในวันนี้เป็นวัน ครบรอบวันอายุวัฒนมงคลของพระเดชพระคุณหลวงปู่ปฐม บุญกุศลใดที่พวกคณะสงฆ์เราได้กระทำมา ตลอด ทั้งศรัทธาญาติโยมก็ขออานิสงส์นั้นจงหนุนนำให้พระเดชพระคุณจงมีอายุยืนยาวคราวไกล เป็นร่มโพล่มไทรของลูกหลานไปนานๆครับผมสาธุ
เออก็สาธุก็ปรารถนาสิ่งนั้นแหละแต่จะถึงสิ่งที่ปรารถนาอย่างที่พวกท่านเจตนาหรือเปล่าก็ตามกำลังสติปัญญาและก็ตามกำลังธาตุขันธ์ก็ขออนุโมทนาในส่วนที่เจตนามอบทุนหนุนให้อายุ ยืนยาวก็ขออนุโมทนาสาธุ เอานี่มา